สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนมือตัวยงและท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังนะครับไทยแอดมินตอบคอมเมนต์ไม่ทันก็ต้องกราบขออภัยจริงนะครับแต่ว่าแอดมินเนี่ยอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ไอ้โรตาปอน
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
เราก็ต้องยอมรับกันตรงๆนะครับในความเป็นจริงตั้งแต่มีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งที่อ้างว่าเป็นประชาธิปไตยมีคะแนนเสียงบริสุทธิ์ให้ไอ้บรรดาพวกนักการเมืองกลุ่มนายทุนทั้งหลายอย่างท่วมท้นทั้งส้มทั้งแดงเนี่ยนะครับเพื่อนก็เพิ่งจะมีช่วงเดือนนี้แหละครับเพื่อนๆที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่คนไทยน่าชื่นตาบานเพราะผลงานนะครับจากคนที่เคยถูกพรรคการเมืองเหล่านี้และคนที่คลั่งพรรคการเมืองทั้งแดงและส้มเนี่ยครับเพื่อนๆบูลลี่ด้อยค่าเหยียดหยามว่าเป็นคนโง่นะครับเพื่อนอยู่มานานแล้วเบื่ออย่างนั้นอย่างนี้นะครับตายเลยนะครับทุกวันนี้คนไทยน่าชื่นตาบานนะครับเพราะผลงานคนที่ถูกตำหนิถูกด่าก่อนหน้านี้ในขณะที่ทั้งพรรคการเมืองส้มและพรรคการเมืองแดงไม่มีผลงานอะไรเลยนอกจากเป็นปากเป็นเสียงให้ต่างด้าวนะครับกลุ่มชนชาติพันธุ์จากประเทศเพื่อนบ้านที่แห่กันอพยพเข้ามาเทกระจาดแจกสัญชาติไปเป็นล้าน <laughs> โอ้ตายแล้วเพียงเพราะอ้างว่าคนเหล่านี้อยู่มานานแค่10 กว่าปี <laughs> โอ้ตายแล้วงามไส้จนมีกลุ่มทุนทงทุนเทาเข้ามาสวมสิตายเลยบันเทิงกันละมึงไอ้งามไส้นะครับนี่ดีนะครับว่าได้ลูกน้องลุงตู่มาสารงานต่อครับเพื่อนๆจึงมีการปราบปรามกลุ่มทุนเทาแล้วก็กลายเป็นว่ามาแฉเป็นคงเป็นข่าวอย่างที่เราเห็นเนี่ยแหละครับเพื่อนไอ้คนที่มันเชียร์ส้มเชียร์แดงมันรู้หรือไม่ครับว่ามันกำลังลงคะแนนเสียงให้ไอ้พวกคนขายชาติที่มันขนต่างด้าวเข้าประเทศโดยผ่านนโยบายต่างๆที่มันขัดแย้งกับข้อบทกฎหมายบอกก่อนนะครับว่ามันขัดแย้งกับข้อบทกฎหมายคนหลบหนีเข้าเมืองนะครับหรือผู้นำพานะครับในการอนุญาตให้ต่างด้าวเนี่ยเข้ามาอยู่อาศัยถาวรนะครับหรือหาช่องหาทางนะครับทุจริตหรือเปิดช่องเปิดทางให้มีการทุจริตคอร์รัปชันในเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับในบางพื้นที่จนถึงมีขั้นต้องโยกย้ายนะครับเหมือนกระเด็นไปอยู่ตรงนู้นทีตรงนี้ที <laughs> โอ้บันเจิงกันละมึงคราวนี้ตายเลยประชาธิปไตยกินไม่ได้ซะแล้วครับเพื่อนคนที่ใช้คนละครึ่งทุกวันนี้มีแต่คนเสื้อส้มกับคนเสื้อแดงตายเลยกูว่าแล้วทำไมตอนนั้นมันถึงบ่นว่าจนนะครับเพื่อนๆจนจังจนจังแหมคาดหวังประชาธิปไตย <laughs> โอ้ แต่ละคนที่ใช้คนละครึ่งพัดทุกวันนี้ มีรถขับกันเป็นรถบุคคลทั้งนั้นเลยนะครับตายเลยนะครับตลาดใหญ่ๆโอ้โหที่มันเป็น ตลาดที่ดูเหมือนจะไฮโซหรูหราเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้หรูหราแล้วเพราะอะไรล่ะครับต้องอาศัยคนละครึ่งนะครับที่เป็นผลงานชิ้นโบแดงของลุงตู่ในอดีตนี่แหละครับเพื่อนช่วยบริหารจัดการให้ร้านตัวเองพอได้อยู่รอดมีกำไรเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปวันๆเพราะทะลึ่งไปเลือกพรรคการเมืองที่มันไม่ได้ทำเพื่อประชาชนคนไทยครับอย่างส้มอย่างแดงเป็นยังไงแล้วเพื่อนตายเลยไอ้งามไส้ผลงานไม่มีสักอย่างไอ้นั่นก็อ้างว่าเป็นฝ่ายค้านทำงานไม่ได้แต่แปลกนะครับสนับสนุนต่างดงต่างด้าวได้นะครับเพื่อนหรือนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับประเทศคู่ขัดแย้งอย่างเขมรได้ครับเพื่อน <laughs> โดยอ้างเรื่องสิทธิมนุษยชนนะครับคนเฒ่าบ้าบออะไรครับเพื่อนๆช่างหัวมันนะเพื่อนส่วนไอ้พรรคการเมืองแดงไม่ต้องพูดถึงนะครับเพื่อนโอ้โหอยู่มาตั้ง สองนายกเรามั้งนะครับเพื่อนแหมตายแล้วนะครับไม่มีผลงานอะไรเลยนะครับเนี่ยชาวบ้านชาวช่องเขาสงสัยกันอยู่ว่าไอ้ซอฟต์พาวเวอร์ 5,000 ล้านเนี่ยมันหายหัวมันมุดดำดินลงไปอยู่ไหนนะครับเพื่อนไอ้นโยบายที่หาเสียงไว้เนี่ยทำไมไม่เห็นเป็นรูปธรรมเป็นนามธรรมอะไรบ้างครับเพื่อนๆแต่ที่ในนโยบายที่ไม่ได้หาเสียงไว้ยังเทกระจาดแจกสัญชาติเฮ้ยมึงแจกไปอีท่าไหนแจกกันเป็นล้าน <laughs> โอ้ตายแล้ว นี่มึงขนไอ้คนด้อยคุณภาพจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาอยู่ในประเทศล้นบ้านล้นเมืองโดยอ้างเรื่องเขาจะมาช่วยพัฒนาเศรษฐกิจพัฒนาเศรษฐกิจบ้าบออะไรครับอยู่กันมาเป็น10 ปีถ้าเศรษฐกิจมันจะดีมันดีไปตั้งนานแล้วกับไอ้คนพวกนี้บ้านมันเมืองมันเนี่ยนะครับเพื่อนยังไม่มีการพัฒนาเศรษฐกิจที่ดีเลยเพราะอะไรไอ้คนเหล่านี้ด้อยคุณภาพเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้จริงๆแล้วคนเหล่านี้นะครับส่วนใหญ่ไม่ต้องการบัตรประชาชนสัญชาติไทยหรอกไอ้ที่เขาต้องการคือเข้าถึงสวัสดิการของรัฐในประเทศไทยครับเพื่อนๆถ้ามีคนละครึ่งพัดเป็นยังไงครับใครกล้ารับประกันครับว่าไอ้ลูกหลานต่างด้าวสองสัญชาติเนี่ยมันจะไม่ได้ <laughs> โอ้ตายแล้วและจะมาโทษรัฐบาลปัจจุบันนี้ไม่ได้เพราะอะไรล่ะครับเอาก็ไอ้รัฐบาลที่แล้วลูกไอ้คนขายชาติอ่ะมันไปเทกระจาดแจกสัญชาติให้เขาพอเขามีบัตรประชาชนคนไทยเขาก็คือหนึ่งในประชาชนคนไทยที่ได้รับสิทธิ์นะครับเหมือนคนไทยทุกประการครับเพื่อนๆไอ้แอดมินถึงบอกไงครับว่าเราไม่ควรให้ต่างด้าวเข้ามาอยู่อาศัยถาวรหรือให้นักการเมืองอนุญาตให้ต่างด้าวเนี่ยต่อ MOU กันอยู่เรื่อยๆครับเพื่อนๆต้องกราบขอบพระคุณผลงานลุงตู่ครับเพื่อนลุงตู่วางมือทางการเมืองไปแล้วนะครับแต่นะครับเพื่อนนักการเมืองยังได้ดิบได้ดีจากผลงานลุงนะครับเพื่อนโดยเฉพาะพรรคการเมืองล่าสุดเนี่ยนะครับนำคนละครึ่งพลัสมาใช้นะครับเพื่อนโอ้โหชาวบ้านชาวช่องชื่นชมกันทั้งประเทศลืมไปว่าก่อนหน้านั้นถ้าคุณเลือกลุงตู่เข้ามา คุณก็จะได้คณะการทำงานบริหารชุดเดิมนะครับเพื่อนๆที่คนไทยทุกวันนี้ยังได้รับอานิสงส์จากโครงการต่างๆในยุคที่ลุงบริหารราชการแผ่นดินเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางหรือแม้กระทั่งรถไฟลอยฟ้าที่คนกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยสามารถเดินทางทำงานสะดวกสบายนะครับน่าเสียดายนะครับลุงตู่ไม่อยู่นะครับราคามันก็เลยจะค่อนข้างแพงหน่อยครับเพื่อนเพราะอะไรล่ะครับเอาก็คุณไปลงคะแนนเลือกไอ้กลุ่มนายทุนนะครับไอ้แอดมินก็นั่งพูดทุกวี่ทุกวันว่าไอ้พวกนี้ไม่ใช่ประชาธิปไตยนะครับมันเป็นกลุ่มนายทุนลงเล่นการเมืองแถมไม่ได้มีเชื้อสายไทยแท้ 100% มันถึงไม่ได้มีความผูกพันในความเป็นไทยนะครับส่วนใหญ่ก็จะมาจากเจ๊กมั่งจีนมั่งมันก็สนับสนุนซึ่งกันและกันให้กลุ่มทุนผูกขาดได้ดิบได้ดีจากคำว่าประชาธิปไตยที่มันน่าเจ็บใจคืออะไรครับต่างด้าวได้ดีด้วยเนอะ <laughs> โอ้ตายแล้วนี่คือวัตถุประสงค์หรือเป้าประสงค์ของประชาชนที่ลงคะแนนเลือกนักการเมืองเหล่านั้นเข้ามาเหรอครับไม่ว่าจะเป็นพรรคส้มหรือพรรคแดงคุณลองไปถามใจของคนที่ลงคะแนนเลือกพรรคส้มพรรคแดงว่าสาเหตุที่พวกเขาลงคะแนนให้พรรคส้มพรรคแดงคืออยากให้ต่างด้าวกับกลุ่มนายทุนได้ดิบได้ดีเหรอครับ คนเสื้อส้มคนเสื้อแดงไม่อยากได้ดิบได้ดีบนงบประมาณภาษีกูเหรอครับ <laughs> โอ้ตายแล้วลุงตู่เนี่ยนะครับเพื่อนๆถูกตำหนิด่าทอว่านะครับจากไอ้คนเหล่านี้ว่าโง่อย่างนั้นอย่างนี้ตายเลยทุกวันนี้ไอ้คนเหล่านั้นนะครับไอ้ผู้นำจิตวิญญาณติดคุกติดตารางยังไม่พอนะครับล่าสุดไอ้เป๋อไอ้ป่องก็เคยเตือนแล้วนะครับว่ายุคนี้สมัยนี้เขากำลังจะไม่ให้มีการทุจริตคอร์รัปชันโกงบ้านกินเมืองแล้วเพราะไม่เช่นนั้นเราจะบ้านแตกสาแหลกขาดล่าสุดมีคำพิพากษาออกมาแล้วนะครับว่าต้องจ่ายภาษี 17,000 ล้านพร้อมดอกเบี้ย <laughs> ถึงจะไม่ถึง 17,000 ล้านนะกูก็ตีกลมๆประมาณนี้แหละครับโอ้ตายแล้วไอ้งามไส้เดี๋ยวคนคลั่งส้มคลั่งแดงในกรุงเทพและปริมณฑลก็จะมาบ่นไอ้เป๋อไอ้ป่องไอ้แอดมึงก็ยกยอปอปั้นลุงตู่มากเกินไปนะครับเพื่อนบอกก่อนนี่ไม่ใช่การยกยอปอปั้นเป็นการเอาเหตุและผลและเอาความถูกต้องมาสื่อสารกันนะครับยกตัวอย่างไอเดียคนละครึ่งของลุงเนี่ยทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนคนไทยและเศรษฐกิจของประเทศเพราะอะไรล่ะครับเอาก็คนยากจนอย่างคนเสื้อส้มเสื้อแดงที่ปกติแล้วกินข้าวกล่อง25 30เนี่ยมีปัญญาหาแกงนะครับถุงนะครับละ100 200เนี่ยมายัดแรกหาได้เด้อ <laughs> โอ้ยงามไส้เพราะอะไรล่ะครับเอาก็ตัวเองอ่ะที่ขับรถเก๋งมาเนี่ยนะครับเพื่อนแหมได้แกงไปถุงละ100จ่ายแค่ครึ่งเดียวเองนะครับแหมเหลือเงินตั้งเยอะเลยนะ โอ้ยงามไส้เกลียดปลาไหลไม่เลือกลุงตู่กลับซดน้ำแกงซะอย่างนั้นแหละครับโอ้โหตายแล้วหนักเลยกูข่าวนี้ไอ้รอดตาปอน
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองซองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง